ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถึงทำให้ดีๆก่อน คือช่องจะช่องนี้จะเป็นช่องที่สามนะคะ มัน มีปัญหานิดหน่อย นะคะ ก็เลยไม่ค่อย ลงคลิปเยอะเท่าไหร่เพราะพอลงเอา นี่เขาเสียงดัง นะเล่มที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็นขัดเงากระจกนะคะ ขัดเงากระจกแล้วก็ผิวทำแดนด้านงานแบบ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนา หก มิลนะคะ ด้าม ห้าจุดห้า นะคะ ด้ามไม้มงคลหมดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เฉพาะมีดนะคะไม่มีฝักนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ รวมส่ง นะคะ ปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ เล่มที่สองปุ๊บนะคะ จะเป็นออกเหน็บๆนะคะ ด้ามไม้มงคลมองน้องยุงนะคะ หมดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ สันหนาด้วย ทำเป็นสันหยักนะคะ จะเป็นเหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุดมันตามสูตรของช่างนะคะ แล้วก็เหล็ก เอช ยู พี เก้า เหล็ก เอช ยู พี เก้า ก็จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ แต่พูดเท่ๆหน่อยดูดีหน่อยก็คือ เอช ยู พี เก้า ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ สันหนา แปด มิลนะคะ เล่มนี้ แปด มิลนะคะ ด้ามไม้มงคล ด้ามจะ หก นิ้วนะคะ ความยาว ดาวจากนี่มาถึงนี่ หก นิ้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง ไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย เล่มที่สาม ปุ๊บ คัตติ้งนะคะ ทำเป็นลายสายพานเนี่ยมันค่ะ ลายสายพานนะคะ หมุดโมเสกที่เราเชือกครบด้ามไม้มงคลนะคะ ตามงานนะคะ งาน handmade มืองานมือนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ด้ามจะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เฉพาะมีดนะคะ ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพัน บาทอะ รวมส่งไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย มาเล่มนี้แค่นี้ นะคะ จะเป็น จะเป็นลายเจียนะลูกค้านะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้มงคลทำฉลุลายนะคะ รังผึ้ง หมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ทำเป็นขัดเงานิดหนึ่งจุดเพิ่งขัดเมื่อเช้านี้ ขัดเงาให้มันแบบวิ่งวิ่งขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ช่างบ้านหนูกำลัง ฮอตฮิตการขัดเงา <laughs> ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ สันหนา สันหนา ห้า มิลนะคะ ด้ามจะ ห้าจุดเจ็ด นะคะ จะมาพร้อมซองหนังนะคะ หนังจะเป็นหนังวัวแท้นะคะ พร้อมซองหนังนะคะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย อ่าตอนนี้ cutting and นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะสันหยัก and ด้ามไม้มงคลน้องยุงนะคะหมุดมูเสกที่เลยเชือกครบนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาสี่มิลนะคะ ด้ามจะ ห้าจุดเจ็ด นะคะ ด้ามเออสี่จุดด้าม สี่จุดแปด นะคะด้าม สี่จุดแปด นะคะ มาเพราะฝักนะคะเรื่องนี้จะมาเพราะฝัก มาเพราะฝักนะคะ ด้ามจุดไม้มงคลค่ะมาเพราะฝัก นะคะหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาตอนนี้ทีนี้โบวี่นะคะเหล็กแหนบนะคะพร้อมซิปกะ แหนบนะคะหมุดโมเสกนะคะครบ นะคะ ไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะ มาพร้อมซองหนังวัวนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ สันหนาสี่มิลนะคะด้าม ด้ามยาว สามจุดห้า นะคะ โยคือใส่ยากแท้ นะคะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มนี้ทีนี้ไม่มีฝักนะคะ เหล็ก เอช พี เก้า นะคะ นะคะ จุ่มคัดเมื่อเช้านี่ ด้ามไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะ ทำเป็น รังผึ้งนะคะโมเสกหมุดที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่สอง นิ้วสันหนาหกมิลนะคะ ด้ามจะห้านิ้วนะคะ ไม่มีฝัก นะเฉพาะมีดนะคะ เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มมิสวัสดีค่ะบ๊ายบาย